สวัสดีครับเพื่อนๆในคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการขัดชักเงานะครับชิ้นงานชิ้นนี้ก็จะต่อจากคลิปที่แล้วนะครับเพื่อนๆหลังจากที่เราได้ทำการหุ้มคาร์บอนแล้วก็พ่นแลกเกอร์เสร็จเรียบร้อยนะครับในคลิปนี้นะครับผมก็จะนำชิ้นงานมาทำการขัดชักเงานะครับเพื่อเก็บผิวงานให้เงาฉ่ำแล้วก็เนียนมากกว่าเดิมนะครับโอเคครับอุปกรณ์ที่เราจะใช้ขัดเงามีอะไรบ้างและวิธีการทำจะเป็นยังไงเราก็ไปชมกันเลยครับ อุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้นะครับ1ก็จะเป็นกระดาษทรายนะครับกระดาษทรายก็จะมีเบอร์ 1000 1500 แล้วก็ 2,000 นะครับเพื่อนๆโดยกระดาษทรายที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นยี่ห้อ TOA นะครับ2ก็จะเป็นเครื่องขัดเงากับแป้นจับฟองน้ำนะครับเพื่อนๆโดยแป้นจับฟองน้ำผมจะใช้ตัว3นิ้วนะครับเพื่อนๆ3ก็จะเป็นน้ำยาขัดหยาบกับผ้าขนแกะสีม่วงนะครับเพื่อนๆน้ำยาขัดหยาบที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นยี่ห้อของ 3M นะครับก็จะมีเนื้อครีมเป็นสีขาวนะครับส่วนผ้าขนแกะนะครับก็จะเป็นผ้าขนแกะแท้สีม่วงนะครับขนาด3นิ้วนะครับเพื่อนๆชุดขัดหยาบนะครับผมก็จะใช้2ตัวนี้คู่กันเลยนะครับ4ก็จะเป็นน้ำยาขัดละเอียดกับฟองน้ำขัดละเอียดนะครับน้ำยาขัดละเอียดที่ผมใช้ก็จะเป็นยี่ห้อของ 3M นะครับโดยจะมีลักษณะเนื้อครีมเป็นสีดำนะครับส่วนฟองน้ำนะครับผมก็จะใช้เป็นฟองน้ำสีส้มนะครับสำหรับขัดละเอียดนะครับส่วนตัวฟองน้ำที่ผมใช้ก็จะเป็นตัว3นิ้วนะครับชุดขัดละเอียดนะครับผมก็จะใช้เป็น2ตัวนี้คู่กันเลยนะครับ5ก็จะเป็นน้ำยาขัดเงากับฟองน้ำขัดเงานะครับตัวน้ำยาขัดเงานะครับก็จะเป็นยี่ห้อของ 3M นะครับโดยจะมีลักษณะเนื้อครีมเป็นสีฟ้านะครับในส่วนของตัวฟองน้ำก็จะเป็นฟองน้ำสำหรับขัดเงานะครับเพื่อนๆก็จะเป็นฟองน้ำสีแดงขนาด3นิ้วนะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดขัดเงานะครับผมจะใช้2ตัวนี้คู่กันเลยนะครับใช้ขัดปิดงานสำหรับขั้นตอนสุดท้ายเลยนะครับเพื่อนๆและสุดท้าย6ก็จะเป็นผ้าทำความสะอาดชิ้นงานนะครับตัวผ้านะครับก็จะเป็นผ้าสีขาวนะครับเป็นผ้าสำลีนะครับใช้ทำความสะอาดคราบแว็กนะครับหรือคราบน้ำยาขัดนะครับ โอเคครับเพื่อนๆอุปกรณ์ที่เราจะใช้ขัดเงาก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะไปชมขั้นตอนวิธีการขัดเงากันเลยครับ ขั้นตอนที่1นะครับก็ให้เพื่อนๆนำกระดาษทรายเบอร์ 1000 นะครับมาทำการขัดผิวชิ้นงานให้เรียบก่อนนะครับโดยในการขัดกระดาษทรายเบอร์ 1000 นะครับผมจะใช้เป็นวิธีการขัดแห้งก่อนนะครับเพราะถ้าเราใช้วิธีการขัดแห้งนะครับเราจะสามารถมองเห็นผิวชิ้นงานได้นะครับว่าตรงไหนเรียบหรือยังไม่เรียบนะครับถ้าตรงไหนยังไม่เรียบนะครับมีหลุมนะครับผิวของชิ้นงานจะมีลักษณะเป็นเงาๆอยู่นะครับก็ให้เพื่อนนะครับใช้กระดาษทรายเบอร์ 1000 และขัดผิวชิ้นงานให้เป็นสีขาวขุ่นทั้งหมดได้เลยนะครับหรือเพื่อนๆจะใช้เป็นวิธีการขัดน้ำก็ได้นะครับ เพื่อนๆนะครับใช้กระดาษทรายเบอร์ 1000 ขัดผิวชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ให้เพื่อนนะครับนำชิ้นงานไปทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่านะครับต่อจากนั้นนะครับก็ใช้ลมเป่านะครับแล้วก็ผ้าสะอาดเช็ดให้ชิ้นงานแห้งสะอาดนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นสีขาวขุ่นแบบนี้เลยนะครับ เมื่อผิวชิ้นงานของเราเป็นสีขาวขุ่นทั้งหมดนะครับก็แสดงว่าผิวชิ้นงานของเรานะครับเรียบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการขัดลบผิวเปลือกส้มออกไปเสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนที่2ก็ให้เพื่อนๆทำการขัดกระดาษทรายเบอร์ 1,500 แล้วก็ 2,000 ต่อได้เลยนะครับโดย2เบอร์นี้ให้เพื่อนๆใช้วิธีการขัดน้ำได้เลยนะครับในการไล่ขัดกระดาษทรายปรับผิวนะครับผมจะใช้เบอร์ 1000 ขัดเป็นหลักก่อนนะครับ ตัวเบอร์ 1000 นะครับผมจะใช้ไล่ขัดผิวชิ้นงานที่ไม่เรียบนะครับเช่นหลุมชิ้นงานนะครับหรือผิวเปลือกส้มหรือตามมดตาปลานะครับจะใช้เบอร์ 1000 นะครับไล่ขัดจนกว่าผิวจะเรียบนะครับต่อจากนั้นนะครับตัว 1,500 กับ 2,000 เนี่ยจะเป็นตัวขัดปรับให้ผิวชิ้นงานละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อพร้อมรับกับการขัดชักเงานะครับเพื่อนๆ เมื่อเพื่อนทำการขัดกระดาษทรายเบอร์ 1,500 เสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อจากนั้นก็ให้เพื่อนนำชิ้นงานไปทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่านะครับ แล้วก็ให้ทำการขัดกระดาษทรายเบอร์ 2,000 ต่อได้เลยนะครับ ในการขัดกระดาษทรายเบอร์ 2,000 นะครับ ก็ให้เพื่อนๆใช้วิธีการขัดน้ำเหมือนเดิมนะครับ โดยให้เพื่อนๆขัดให้ทั่วชิ้นงานได้เลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับทำการขัดกระดาษทรายเบอร์ 2,000 ไปได้สักพักนะครับ แล้วรู้สึกว่าผิวชิ้นงานตรงที่เราขัดนะครับ มีความลื่นเพิ่มขึ้นนะครับ ก็แสดงว่าเพียงพอแล้วนะครับสำหรับการขัดกระดาษทราย โอเคครับเมื่อเพื่อนทำการขัดกระดาษทรายเบอร์ 2,000 เสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนนะครับนำชิ้นงานไปทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่านะครับ แล้วก็ทำการเป่าหรือเช็ดให้ชิ้นงานแห้งสะอาดนะครับ โอเคครับเมื่อเพื่อนทำการเป่าหรือเช็ดให้ชิ้นงานแห้งสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นสีขาวขุ่นแบบนี้เลยนะครับ เมื่อผิวชิ้นงานนะครับมีความเรียบแล้วก็เป็นสีขาวขุ่นแบบนี้ทั้งหมดนะครับ ก็แสดงว่าพร้อมขั้นตอนการขัดชักเงาได้เลยนะครับเพื่อนๆ ขั้นตอนที่3นะครับก็ให้เพื่อนๆนำชิ้นงานมาทำการขัดชักเงาได้เลยนะครับ เริ่มต้นนะครับก็ให้เพื่อนทำการขัดหยาบก่อนนะครับ โดยใช้น้ำยาขัดหยาบสีขาวนะครับกับผ้าขนแกะสีม่วงนะครับเพื่อนๆ เริ่มต้นนะครับก็ให้เพื่อนทำการฉีดเนื้อครีมนะครับหรือเทเนื้อครีมนะครับลงไปที่ผิวชิ้นงานก่อนนะครับ ต่อจากนั้นนะครับก็ทำการเกลี่ยตัวผิวน้ำยาให้ทั่วชิ้นงาน แล้วก็ทำการขัดได้เลยนะครับ ในการขัดนะครับก็แนะนำให้เพื่อนๆใช้ความเร็วคงที่นะครับ แล้วก็ค่อยๆเลื่อนผ้าขนแกะนะครับขึ้นลงซ้ายขวาได้เลยนะครับ ในการขัดชิ้นงานชิ้นนี้นะครับ ผมจะแบ่งชิ้นงานเป็น3ส่วนนะครับเพื่อนๆก็คือตรงกลางนะครับ แล้วก็ซ้ายขวานะครับ ผมจะไล่ขัดเป็นตอนๆนะครับ ในการขัดน้ำยาขัดหยาบนะครับ ก็แนะนำให้เพื่อนๆทำการขัด 1-2 รอบนะครับ โอเคครับเมื่อเพื่อนทำการขัดน้ำยาขัดหยาบครบ 1-2 รอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อจากนั้นก็ให้เพื่อนนำผ้าสะอาดนะครับ มาทำการเช็ดทำความสะอาดชิ้นงานได้เลยนะครับ โอเคครับเมื่อเพื่อนเช็ดทำความสะอาดชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนที่4นะครับเราก็จะทำการขัดน้ำยาขัดละเอียดกันนะครับเพื่อนๆในการขัดละเอียดนะครับผมก็จะใช้น้ำยาขัดละเอียดนะครับกับฟองน้ำสีส้มนะครับตัวฟองน้ำสีส้มนะครับจะเป็นฟองน้ำสำหรับขัดละเอียดเลยนะครับผมก็จะใช้คู่กับน้ำยาตัวนี้เลยนะครับวิธีการขัดก็เหมือนเดิมนะครับให้เพื่อนๆทำการฉีดน้ำยานะครับลงไปบนชิ้นงานก่อนนะครับต่อจากนั้นนะครับก็ทำการเกลี่ยตัวเนื้อครีมนะครับให้ทั่วชิ้นงานนะครับแล้วก็ทำการขัดเงาได้เลยนะครับในการขัดนะครับก็แนะนำให้เพื่อนๆค่อยๆลากฟองน้ำนะครับไปซ้ายแล้วก็ขวานะครับแล้วก็ขึ้นลงนะครับจนกว่าเนื้อผิวชิ้นงานจะมีความเงานะครับในการขัดนะครับผมก็จะแบ่งการขัดเป็น3ส่วนนะครับก็คือตรงกลางนะครับแล้วก็ซ้ายขวานะครับ ก็ให้เพื่อนนะครับค่อยๆไล่ฉีดน้ำยาแล้วก็ไล่ขัดให้เงาทีละส่วนนะครับเมื่อขัดครบทั้งหมด3ส่วนนะครับชิ้นงานทั้งชิ้นนะครับก็จะเงาทั้งหมดนะครับแนะนำนะครับให้เพื่อนๆทำการขัดแบบนี้วนไป 1-2 รอบนะครับ ถ้าเพื่อนสังเกตนะครับก็จะเห็นได้ว่าในขั้นตอนการขัดหยาบนะครับผิวชิ้นงานจะยังไม่ได้เงามากนะครับแต่พอมาถึงขั้นตอนการขัดละเอียดนะครับจะเห็นได้ว่าผิวชิ้นงานจะเริ่มมีความเงาอย่างชัดเจนนะครับ โอเคครับเมื่อเพื่อนทำการขัดน้ำยาขัดละเอียดครบ 1-2 รอบเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนนำผ้าสะอาดนะครับมาทำการเช็ดทำความสะอาดชิ้นงานได้เลยนะครับ โอเคครับเมื่อเพื่อนเช็ดทำความสะอาดชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนที่5นะครับขั้นตอนสุดท้ายก็คือขั้นตอนการขัดเงานะครับในการขัดเงานะครับผมก็จะใช้น้ำยาขัดเงาสีฟ้าของ 3M นะครับกับฟองน้ำสีแดงนะครับตัวฟองน้ำสีแดงนะครับจะเป็นตัวฟองน้ำสำหรับขัดเงานะครับผมก็จะใช้คู่กับน้ำยาตัวนี้เลยนะครับก็เหมือนเดิมนะครับเริ่มต้นให้เพื่อนๆฉีดน้ำยานะครับลงไปบนชิ้นงานได้เลยนะครับแล้วก็ทำการเกลี่ยนะครับตัวเนื้อครีมนะครับให้ทั่วชิ้นงานนะครับแล้วก็ทำการขัดเงาได้เลยนะครับในการขัดชิ้นงานนะครับผมก็จะแบ่งเป็น3ส่วนเหมือนเดิมนะครับก็คือขัดตรงกลางก่อนนะครับแล้วก็ค่อยขัดซ้ายแล้วก็ขัดขวานะครับเพื่อนๆนะครับทำการขัดครบ3ส่วนเสร็จเรียบร้อยนะครับชิ้นงานทั้งชิ้นนะครับก็จะเงาทั้งหมดเลยนะครับก็ให้เพื่อนนะครับทำการขัดแบบนี้วนไป 1-2 รอบนะครับ โอเคครับเมื่อเพื่อนทำการขัดเงาครบ 1-2 รอบเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนนำผ้าสะอาดนะครับมาทำการเช็ดทำความสะอาดชิ้นงานได้เลยนะครับ เมื่อเพื่อนนะครับเช็ดทำความสะอาดชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานกลับมาเงาฉ่ำแบบนี้เลยนะครับ ชิ้นงานตอนนี้ของเรานะครับ ก็จะมีผิวที่เรียบเนียนนะครับ แล้วก็มีความเงาฉ่ำนะครับ ก็จะดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้นเลยนะครับเพื่อนๆ วิธีการขัดชักเงาแบบนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถนำไปใช้แก้ปัญหาผิวแลกเกอร์ที่ไม่เรียบได้เลยนะครับ เช่นผิวที่เป็นตามดตาปลานะครับ หรือผิวเปลือกส้มนะครับ เพื่อนๆสามารถนำวิธีนี้ไปใช้งานได้เลยนะครับ โอเคครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งผมไว้ด้วยนะครับ เพื่อว่าเวลามีคลิปใหม่ๆมานะครับ เพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ทันทีนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณครับ